พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมเพลงคร่ำครวญบทที่สาม ข้อที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด บันทึกว่า ให้เขานั่งเงียบๆอยู่แต่ลำพัง เพราะพระองค์ทรงวางแอกนั้นเอง ให้เขาเอาปากจดไว้ในผงคลีดิน ถ้าทำดังนั้น ช้ารอยจะมีหวัง ให้เขาเอียงแก้มให้ผู้ที่ตบเขา ให้เขายอมรับความอับอายอย่างเต็มเปี่ยมเถิด ด้วยว่าพระเจ้าจะไม่ทรงละทิ้งเป็นนิจดอก ข้อคิดจากพระวจนะ จงวางใจ พระเจ้าจะไม่ละทิ้งเรา หนึ่ง เรียนรู้ที่จะใช้เวลาตามลำพังกับพระเจ้า สอง เรียนรู้ที่จะพึ่งพากำลังของพระเจ้าด้วยสุดใจ สาม เรียนรู้ที่จะมีความหวังด้วยการจดสิ่งดีที่พระเจ้าได้ทรงกระทำและจดภาระที่มีเพื่ออธิษฐานต่อพระองค์ สี่ เรียนรู้ที่จะยอมรับความผิดบาปที่ตนเองได้กระทำพร้อมทั้งกล้ารับผลแห่งการกระทำของตนเอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ